หลายท่านนะคะคงจะได้รับใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้ามาแล้วเดือนเมษายนนะคะ แอก็เป็นคนหนึ่งค่ะเพิ่งได้รับใบแจ้งหนี้มาเลยนะแล้วปรากฏว่าค่าไฟขึ้นค่ะคุณผู้ชมคะขึ้นเยอะมากจริงๆตอนแรกที่ดูข่าวนะรู้สึกว่าคนอื่นขึ้นก็เออลุ้นอยู่เหมือนกันว่าตัวเองจะขึ้นไหมปรากฏว่าจากเดือนที่แล้วค่ะจ่ายอยู่ สามพันเก้าร้อย กว่าบาทเดือนนี้ค่าไฟขึ้นเป็น ห้าพันสี่ร้อย กว่าบาทค่ะคุณผู้ชมคะขึ้นเยอะมากๆแล้วในบิลนะคะระบุส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายรัฐบาลซึ่งเป็นเงินหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทถามว่าน้อยไหมโดยส่วนตัวนะคิดว่าน้อยค่ะคือจริงๆแล้วพอดูบิลเนี่ยเกิดความเครียดค่ะก็เลยมาค้นหาว่ามาตรการการลดค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนมีเท่านี้หรอมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ หรอแล้วปรากฏว่ามันมีมากกว่านั้นค่ะมาฟังคลิปนี้ค่ะเดี๋ยวจะบอกว่ารัฐบาลเขาช่วยเหลืออย่างไรนะอาจจะทำให้คลายเครียดน้อยลงค่ะล่าสุดนะคะนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเผยถึงมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าเพิ่มเติมโดยจะเสนอให้ที่ประชุมครม.พิจารณาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะซึ่งมาตรการดังกล่าวนี้จะช่วยลดค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนในช่วงเดือนมีนาเมษาและพฤษภาจำนวนทั้งหมด สาม เดือนค่ะโดยแบ่งออกเป็น หนึ่ง กลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าน้อยซึ่งบ้านที่มีมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์นะคะจะได้ใช้ไฟฟรีไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนคือเดิมเนี่ยนะคะเขาให้ใช้ฟรีอยู่แล้วที่ เก้าสิบ หน่วยค่ะแล้วใน สาม เดือนนี้นะคะก็จะขยายให้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนก็คือใช้ฟรีเลยไม่มีปัญหาเลยนะคะถ้าบ้านคุณผู้ชมใช้ไฟ ห้า แอมป์นะคะแล้วใช้ไฟเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยก็จ่ายส่วนที่เกินเท่านั้นเองค่ะคราวนี้มาดูกลุ่มที่สองค่ะเป็นกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าปานกลางนะคะอันนี้จะซับซ้อนนิดนึงก็คือให้ดูก่อนว่าบ้านเราอะถ้ามีมิเตอร์เกิน ห้า แอมป์ขึ้นไปนะคะก็คืออยู่ที่ประมาณ สิบห้า แอมป์นะจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มค่ะกลุ่มแรกคือคนที่มีมิเตอร์เกิน ห้า แอมป์และใช้ไฟตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยถึง แปดร้อย หน่วยนะคะเขาจะคิดค่าไฟฟ้าจากฐานเดือนกุมภาพันธ์ค่ะหมายความว่าคุณเคยจ่ายค่าไฟเดือนกุมภาพันธ์เท่าไหร่นะคะเช่นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยใช้ไป สองร้อย หน่วยนะทีนี้พอมาเดือนมีนาหรือเมษาเนี่ยคุณใช้ที่ ห้าร้อย หน่วยแปลว่าเขาจะคิดค่าไฟฟ้าที่ต้องจ่ายที่ สองร้อย หน่วยหรือพูดง่ายๆก็คือคุณจ่ายเดือนกุมภาพันธ์เท่าไหร่มีนาเมษาถ้าคุณใช้ไม่เกิน แปดร้อย หน่วยคุณก็จ่ายค่าไฟเท่านั้นค่ะเท่าเดือนกุมภาเลยกลุ่มที่สองค่ะเป็นกลุ่มที่มีมิเตอร์เกิน ห้า แอมป์แล้วใช้ไฟเกิน แปดร้อย หน่วยคุณจะได้ส่วนต่างส่วนลดที่เกินนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะคือว่ายังใช้ฐานของหน่วยไฟฟ้าเดือนกุมภาอยู่เหมือนเดิมนะคะย้อนกลับไปดูเดือนกุมภาพันธ์นะสมมติว่าเดือนกุมภาเนี่ยเราใช้ไฟไป สองร้อย หน่วยแต่พอมามีนาหรือเมษาเราใช้ไฟไป หนึ่งพัน หน่วยนั่นไงคะ หนึ่งพัน หน่วยคือเกิน แปดร้อย หน่วยแล้วนะคะให้นำเดือนมีนาที่เราใช้ หนึ่งพัน หน่วยเนี่ยมาลบกับเดือนกุมภาสองร้อย หน่วยเพื่อหาส่วนเกินมันเกินมา แปดร้อย ถูกไหมคะเอา แปดร้อย เนี่ยไปลด ห้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ สี่ร้อย หน่วย แล้วก็เอา สี่ร้อย หน่วยที่ได้เนี้ยค่ะ กลับไปบวกเข้ากับเดือนกุมภาพันธ์สองร้อย หน่วย ก็จะได้จำนวนที่ต้องจ่ายทั้งหมด หกร้อย หน่วยค่ะ จากตัวอย่างนะคะ จะเห็นว่าหน่วยไฟของเราลดลงไปถึง สี่ร้อย หน่วยเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะ เป็นกลุ่มผู้ใช้มิเตอร์เกิน ห้า แอมป์แล้วใช้ไฟเกิน สามพัน หน่วยต่อเดือน จะได้ส่วนต่างลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือลดหน่วยการใช้ไฟฟ้าส่วนเกินนั่นเอง โดยใช้ฐานการใช้ไฟฟ้าเดือนกุมภาพันธ์เหมือนเดิมเลยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น เดือนกุมภาพันธ์ใช้ไป หนึ่งพันสองร้อย หน่วย พอมาเดือนมีนาใช้ไป สามพันสองร้อย หน่วย ให้นำเดือนมีนาค่ะ สามพันสองร้อย หน่วยนั้นนะมาลบกับเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งพันสองร้อย หน่วยเพื่อหาส่วนเกินก่อน ซึ่งส่วนเกินที่เราคิดได้คือ สองพัน หน่วย เอา สองพัน หน่วยเนี้ยไปลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พอได้ตัวเลขที่ลดลงไปแล้วคือ หนึ่งพันสี่ร้อย หน่วยนะ เอา หนึ่งพันสี่ร้อย หน่วยไปบวกกับ หนึ่งพันสองร้อย หน่วย ซึ่งเป็นหน่วยของเดือนกุมภาพันธ์ ก็จะได้จำนวนที่ต้องจ่ายจริงๆก็คือ สองพันหกร้อย หน่วยนั่นเองค่ะ ซึ่งในการคำนวณค่าไฟฟ้านะคะ ก็ยังคงเป็นแบบอัตราก้าวหน้าตามปกติ หมายความว่ายิ่งคุณใช้ไฟมาก คุณก็ต้องจ่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ เงินส่วนลดที่ได้จากการคำนวณส่วนต่างนะคะ จะถูกนำส่งคืน เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าในบิลเดือนถัดไปโดยอัตโนมัติค่ะ หมายความว่าเดือนมีนาคมที่เราจ่ายค่าไฟไปเนี่ยนะคะ จ่ายไปปกติใช่ไหม แต่ว่ามันจะถูกเอาส่วนลดเนี้ยจากฐานคำนวณที่แอ้เล่าให้ฟังแต่แรกเนี่ยนะคะ ส่วนลดดังกล่าวนั้นน่ะจะกลับคืนมาให้เราในเดือนเมษายน โดยผู้ใช้ไฟฟ้าค่ะ สามารถตรวจสอบได้จากบิลค่าไฟฟ้า แล้วก็อาจจะเป็นการทยอยคืนในแต่ละรอบบิลถัดไปค่ะ ซึ่งใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าเดือนเมษายนได้มาแล้ว แต่ว่ายังไม่มีส่วนลดนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามติเนี้ยอาจจะเพิ่งออกจากครม.นะ แล้วบิลค่าไฟเนี่ยเขาปริ้นมาก่อนนะคะ คิดว่าอย่างนั้นนะ ก็คงจะต้องดูบิลค่าไฟในเดือนถัดไปละกันเนาะ ข้อมูลที่แอมมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ หวังว่าจะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยเบาใจได้บ้างเมื่อเห็นใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าเหมือนแอ้นะคะ หวังว่าเราทุกคนจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีและเร็วที่สุดนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ในวันนี้แอ้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกับแอ้ได้ใหม่ในคลิปต่อไป รับรองว่าจะมีสาระดีๆมาฝากอยู่เสมอค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ